อาจารย์กบของพวกเรานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธเนศ เวชภาดาค่ะ อาจารย์กบสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่อุ้ยครับ ครับ
ค่ะ เราพูดถึงเพลงฮิตนะคะอาจารย์
ก็ เพลงฮิตคือฮิตแบบงงง งงงๆว่าแบบเฮ้ยมันฮิตได้ยังไงคือที่สำคัญคือ
<laughs> เออ
คือที่เขาเรียกกันว่าวัยรุ่นฟันน้ำนมใช่ไหม
เออ
<coughs> คือคำนี้ตลกดีเนาะ วัยรุ่น
ใช่ค่ะตอนแรก ตอนแรกดูก็งงนะคะ
วัยรุ่นบวกฟันน้ำนมหรือวัยบวก
เออ มันจะรุ่นอะไร
เออรุ่นอะไร ก็คิดว่าน่าจะเป็นความหมายหลังมั้งวัยรุ่นฟันน้ำนม
ค่ะใช่
<laughs> เพราะ
ใช่
คือคือมันแปลกตรงที่ว่าเฮ้ยปกติแฟนเพลงเนี่ยมันก็น่าจะเป็นกลุ่มก้อน
วัยรุ่นแหละ
พวก
อ่า ที่เรา
แล้วก็เพลงเพลงมันก็เป็นเพลงร็อกใช่ไหมมันก็ไม่น่า
ใช่
เด็กเล็กมันจะไปฟังอะไรเสียงครับแผด
ใช่ค่ะ
ดังขนาดนั้นใช่ไหมแต่มันประหลาดมากเลยมันคงมาจาก TikTok กันเนาะพี่เนาะ เออน่าจะ
อื
เข้าใจว่าน่าจะมาจากเริ่มมาจาก
ม
TikTok แล้วมันคงแพร่กระจายเป็นไวรัลไปตอนนี้
อ่า เห็น เห็น เอ่อ ตอนแรกเลยเนี่ยนะคะ แชร์ประสบการณ์ คือจริงๆเนี่ย เรื่องเนี้ยเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังใน ในรายการไปด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่ามันมีข่าวออกมาว่า
อืม
เออ อยู่ดีๆเนี่ย เพลงเนี้ยฮิตในหมู่แบบเด็ก แล้วเด็กอนุบาลเลยด้วย คือไม่ใช่ว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบเด็กธรรมดาอะไรเงี้ย ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นธรรมดา
เออไม่ใช่เด็ก วัยโตอ่ะเออใช่
ค่ะ ถึงขนาดที่บางเด็กบางคนเนี่ยยังพูดไม่ชัดเลย แต่แบบว่าร้องเพลงนี้ตามด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้
ก็เลย
ใช่ใช่
กลายเป็นเหมือนเป็นปรากฏการณ์หนึ่ง ก็เล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังเหมือนกันว่า เออ ตลกมาก แล้วอุ้ยก็ไปค้นดูแบบดูใน YouTube บ้าง ดูใน TikTok บ้างเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็เห็นแบบพ่อแม่ก็ ก็ถ่ายรูปลูกเวลาที่
นะนะเออใช่
เวลาที่ฟัง เวลาที่ร้องเพลงตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็เป็นเรื่องน่ารักมาก
ก็ก็อย่างนี้กบกบคิดว่ามันมีสองสองเรื่องเนาะสองประเด็น
ค่ะ
คือประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของแบบ
ค่ะ
เออเอ๊ะทำไมมันถึงฮิตเนาะมันทำไมอ
อา
นุบาลถึงประถมเนี่ยมันเขาถึงชอบเพลงนี้เนาะเกิด
ค่ะ
ติดหูอะไรขึ้นมาเนาะอันนั้นหนึ่งกับสองกบตั้งข้อสังเกตเรื่องว่าเอ้ยมันปรากฏที่ไหนบ้างที่
อืม อืม
ปรากฏการชมอ่ะเออการชมหรือการเล่นเล่นกับเพลงเนี่ยที่ไหนบ้างอันนี้คือหนึ่งเกี่ยวกับตัวเด็กกับสองก็คือเรื่องของโยงไปที่เรื่องของวรรณคดีนิดนึงเพราะว่ามีคนตั้งประเด็นมาให้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อา
งั้นงั้นเอาเอาอันแรกก่อนว่าเอ๊ะทำไมเด็ก
อาอันแรก
ติดหูเนาะก็คืออ่ากบคิดว่าจังหวะเพลงมันง่ายคือเด็กก็ไม่น่าจะเข้าใจความหมายหรอกว่าแบบแบดบอยคืออะไร
ค่ะ อืม อืม แบดบอย คืออะไร
เพลง
เออ
แต่เพลงนี้มันก็มันก็จีบผู้หญิงอ่ะจีบ
ค่ะ
ความหมายมันง่ายๆอ่ะจีบผู้หญิงเธอ
ใช่ใช่ค่ะ
ฉันเป็นแบดบอยเธอไม่ชอบฉันฉันไม่ได้เจ้าชู้นะประมาณเนี้ยเนาะสนุกสนุกแต่แค่คือเด็กเด็กเล็กอะมันไม่เขาไม่น่าจะเข้าใจความหมายแบดบอยหรือเข้าใจความหมายความรักหรืออะไรทั้งทั้งนั้นแหละ
เอ อ อืม <laughs> อืมอืม
ผมคิดว่าเป็นเรื่องของ จังหวะเพลงเมโลดี้เพลงล้วนๆ
ค่ะ ค่ะ
เต้นเลยล้วนๆกัน
อา อา อืม
เพราะว่าฟัง ฟังฟังเจ้าเออศิลปินเจ้าตัวเขาเองสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์เนี่ย
ค่ะค่ะ
เขาบอกจังหวะเมโลดี้มันเหมือนเพลงเพลงของเด็กอืมนะจังหวะมันง่ายๆนะพี่เนาะนะเออ
จังหวะมันง่ายใช่ค่ะก็ก็เข้าใจนะว่าท่อนฮุกมันน่าจะติดหูอยู่แหละอืม
อ่ะ ตรง ท่อนฮุกนั่นแหละเออตรงอย่าง bad bad อย่างบ่อยเนี่ยเนาะเออแล้วก็คำมันก็ง่ายคำภาษาอังกฤษมันก็โอเคไม่ติดซับซ้อนกับ
ค่ะ
bad boy
อื มอืม
เนาะมันก็จังหวะจังหวะท่อนฮุกที่มันเปิดโอกาสให้แผดเสียงเนี่ยไอ้ bad boy
อ่าอ่าอ่า
นะ มันนะมันก็สะใจเนาะมันก็มันมันมันเหมือนให้เด็กเอื้อโอกาสให้เด็กมันเด็กเด็กปล่อยพลังอ่ะปล่อยพลัง
แล้วเด็กชอบอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
อืมกบคิดว่ากบคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งที่ที่อะไรเนี่ยสะท้อนสะท้อนให้เห็นว่า เออเด็กไทยอาจจะอยู่กับกฎเกณฑ์เยอะเนาะเออกบ
อืมอืม
กบ กบมองกบนึกถึงอดีตเนาะคือคือ
ค่ะ
คือรุ่นรุ่น รุ่นเรามีอนุบาลไหมอะกบว่าผมไม่ได้
มีค่ะมีมี
นะ ปีเราผมไม่ได้เรียนอนุบาลผมก็เลยไม่รู้แต่ว่า
เหรอคะ
เออ เอออะไรอะเด็ก แต่เคยเคยเห็นโรงเรียนอนุบาลสมัยที่กบอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็ครูอนุบาลจะดุมากจะดุมากไม่มีกิจกรรมอย่างนี้หรอกอะไรเงี้ยเนาะตอนนี้พอผ่านเวลาผ่านไป
อืม
เอ่อก็เห็นนะว่ามันมีชั่วโมงชั่วโมงช่วงเช้าเนี่ย
อ่า
ช่วงเช้า ที่ให้เด็กเล็กเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกันเนาะถ้า
ค่ะ
อยู่อยู่อยู่ในลานนะนะก็อย่างเช่น
อ่า
ธงชาติร้องเพลงนั่งสมาธิออกกำลังกายนิดหน่อยแล้วก็
อืมอืม
ตรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ตอนร้องเพลงเนี่ยก็จำได้ว่าโรงเรียนลูกชายตัวเองอะนะเออสมัย
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนอนุบาลรักลูกเนี่ยเขาก็จะเลือกเพลงง่ายๆนะเพลง
อ่า
อะไรนะไข่นกกระทุงทำตูดตุงตุงอะนะประมาณ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
เออเพลงเก่าๆหน่อยอืมอืม แล้วก็ให้เด็กเขาออกกำลังกายนิดหน่อยเอ็กซ์ไซส์ตอนเช้า
อืมค่ะ
แล้วก็มาอีกทีนึงก็จะเป็นเพลงอ่าเคยเห็นอีกโรงเรียนหนึ่งเขาก็ เขาก็กำลังเปิดเพลงไอ้ดังดอกไม้บานนะพี่ที่
อ๋อลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนี้ใช่ไหมอ่าอ่า
ของ อ่า ลมหายใจลมหายใจออกเออดังดอกไม้บาน
ค่ะที่ไปทำทำสมาธิอ๋อ
เขาก็มีแล้วก็เด็ก เออแล้วก็ให้เด็กนั่งสมาธิไปซึ่งอันนี้ก็
อ๋อค่ะ
เป็นปรากฏการณ์เอ่อกิจกรรมเนาะที่ผ่านมา
ค่ะค่ะ
วันนี้ แล้วก็บางช่วงก็อาจจะมีถ้ายังจำได้เนี่ยเด็กเอ่ออย่างตอนลูกชายจะจบอนุบาลเนี่ยนะจำได้ว่าไปจบที่ วาย เอ็ม ซี เอ เขาก็จะมีงานประจำปีผมว่าทุกโรงเรียนอนุบาลเดี๋ยวนี้มันมีงาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปี นะแล้วก็เกณฑ์เด็กขึ้นไปแสดง
อ่า
ลูกชายไปแสดงเหมือนกันจำได้อยู่ก็ร้องเพลงต้นตระกูลไทยก็มีนะ
อืม โอ้สมัยนู้นเนาะ
ย้อนไปดูเลยนะอ่ะก็มีต้นตระกูลไทยบ้างมีเพลงป๊อปบ้างเพลงป๊อปสมัย
อืม อืม
เช่นเอ่อเพิ่งเพิ่งฟัง รายการเพลงเอกก็บอกว่าเออสมัยสมัยของคุณเสนาหอยเนี่ยก็บอกว่า
ค่ะ
เขาเขาก็ต้องแสดงไอ้ไอ้ไอ้เพลงนั้นน่ะเทพธิดาดอย
อ๋อเหรอคะ
เออเขาบอกเขาก็เล่าให้ฟังแล้วก็แบบอ๋อเหรอ
อืม อืม
แสดงว่าไอ้กิจกรรมเกี่ยวกับการร้องเพลงเนี่ยมันก็
อ่า
ตามยุคสมัยเนาะจนมาวันนี้นะก็มาเปลี่ยนเป็นเพลงผมคิดว่ามันเป็นเพลงคือคือพอพอเด็กเด็กพอเห็นว่าเด็กมันติดติดหูเด็กปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าศิลปินเองก็ปรับปรับจังหวะเหมือนกันเนาะเป็นป๊อปร็อก
ค่ะ ค่ะ อืม
มันเหมือนมันก็มีกึ่งกึ่งป๊อปกึ่งกึ่งร็อกอะมันก็ไม่
ค่ะค่ะ
ไม่ร็อกไม่ร็อกจ๋าเนาะไม่ไม่เขย่าหัวหลุด
ใช่ไม่ได้ล็อกจ๋าอืม
เออไม่ไม่เขย่าหัวหลุดอะประมาณนั้นนะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ก็จริงอยู่อย่างที่กบบอกแล้วเด็กมันไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าด้วยด้วยด้วยจังหวะเพลงเมโลดี้แล้วก็
อืม
เออไอ้ท่อนฮุกที่มันเปิดโอกาสที่เด็กแผดเสียง
อ่า
นะมันมันก็เลยอ่าอะไรอะเด็กมันก็เลยสนุกนะแล้วสังเกตดูสิเด็กมันร้องได้อยู่ท่อนนี้แหละเด็กมันก็ใช่ไหมเด็กๆอ่ะ
ค่ะ <laughs> เขา
ท่อนนี้มันสนุก
<chuckles> ค่ะเขา
เขย่าก็อยู่
คือเหมือนกับว่าเขาร้องไม่ได้ทั้งประโยคอะไรเงี้ยเราอาจจะร้องได้คำสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้หรอก เออ ใช่เออเขาก็รอฟังอยู่ไอ้ไอ้ท่อนสุดท้ายแล้วก็พร้อมใจกันแผดเสียงไอ้แบดบอยนะ
อ่า อื มอืม
ซึ่งผมคิดว่ามันมาปลดปล่อยจังหวะอันเนี้ยมันมาปลดปล่อยเออ
อ่า
กดทับพลังของเด็กนะ
ค่ะค่ะ
ตอนกดทับที่มันมีมานานแล้วอะนะเด็กอนุบาล
อืม
หลายๆโรงเรียนมันก็ถ้าเป็นอนุบาลที่มันเอ่อในวิชาการเนี่ยอุ้ยเออเด็กมันก็เรียน
โหเด็กอนุบาลมีเน้นวิชาการด้วยเหรอคะอาจารย์กบ
อะไร นี่มีเรียนหมดอะเรียนภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์เรียนโอ้ยเยอะแยะนะมันก็
อืม
ก็ก็ก็อันนี้อันนี้เคยได้ยินอยู่แล้วก็คืออนุบาลเนี่ยมันมันมันแบ่งเป็นหลายสายนะเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ
วิชาการสายกิจกรรมสายเป็นอินดี้แบบว่า
ค่ะ
alternative เอ่อเอ่ออะไรนะเอ่อ
อ่า
alternative ใช่ไหมทางเลือกเนาะใช่ปะ
ค่ะ
ถูกว่าเออก็
Alternative อ่า
เออ alternative alternative นะก็อันนี้ก็เป็นเป็นเอ่อปรากฏการณ์ที่อยู่ในโรงเรียนคราวนี้
ค่ะ อืม
ผมว่าไอ้ที่อันอีกอันหนึ่งน่าสนใจคือมันไปปรากฏที่คอนเสิร์ต
ค่ะ โอ้นี่แหละ
อืม
<chuckles> เป็นเรื่องตลกมาก
ตลกมากเพราะว่าเด็กเล็กไม่น่าจะมีความอดทนที่จะอยู่กับคอนเสิร์ต
นั่นสิคะ อ่า
อันคือดึกนะไม่ใช่ไม่ดึกนะคือมันไม่ใช่คอนเสิร์ต
เหรอคะเล่นดึกเหรอคะอืม
ดึกนะตอนก็เขาถึงแซวไงบอกว่าเออศิลปินอะไรนะบอกว่าตอนจบต้องบอกว่าเนี่ยเออดูดูคอนเสิร์ตจบแล้วเดี๋ยวกลับบ้านต้องไปแปรงฟันนะอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออค่ะ
ก็ก็คือคือมันเป็นตอนดึกเป็นเวลาค่ำใช้คำว่าเวลาค่ำกัน
ค่ะ อ่าอ่าข้าม
ซึ่ง ศิลปินเองก็ต้องปรับตัวที่จะสร้างความสัมพันธ์กับเด็กเล็กอ่ะ
ค่ะ
อืม คือคือคือมันไม่ใช่เด็กโตหรือวัยรุ่นที่มัน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เออที่มันจะเฮลเฮลกันแล้วก็แบบเต้นกันหัวหลุดเนี่ยนะแต่ว่าไอ้
เอ้ยแต่วิวิเห็นในในวิดีโอที่เขา
อ่าอ่า
ที่เขาอ่าถ่ายมาเวลาที่เขาเล่นคอนเสิร์ตแล้วมีเด็กดูนะคะอาจารย์
อ่า อ่าอ่า
ก็เห็นว่านักร้องนำเนี่ยเขาพูดพูดกับเด็กเนี่ยแล้วเขาใช้ ใช้น้ำเสียงใช้คำใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
น่ารักมากเลยคือเป็นศิลปินร็อกที่แบบว่า
อืม ใช่ใช่
soft มากคือแบบน่ารัก
ก็ก็คิดว่าเขาปรับตัวเยอะมากเขาต้องปรับเยอะมาก
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่า เขาที่ฟังเขาที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ย เขาก็ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าแบบเฮ้ยมันจะมีแฟนคลับก็จะกลายเป็นเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ต่างคนก็นะพวกแหมคนที่จะปรับตัวก็คือตัวศิลปินนั่นแหละซึ่งก็
จริงค่ะจริง
ก็เป็นข้อดีนะเป็นข้อดีตรงที่เออศิลปินเขาก็น่ารักตรงที่
อืม ค่ะใช่ใช่
เขาพูดเองว่าเขาจะไม่เออเขาก็เช็คเลยนะว่าเฮ้ยมีคำหยาบไหม
อ่าอ่า
อะไร ซึ่งซึ่ง
อืมอืม
ซึ่งอันนี้ผมก็เป็นเป็นที่น่าชื่นชมนะว่าแบบ
ใช่ค่ะ
เขาเขาก็ต้องใช้คำว่าอะไร aware เหรอคือคือ
อ๋ออ๋อ
เออคือใส่ใจ
ใส่ใจเนาะอืม
ใส่ใจเรื่องนี้อะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
คือเขาก็เข้าใจธรรมชาติของของของวัยรุ่นนั่นแหละว่าแบบ
ค่ะ
เอาขึ้นมาเองก็ต้องพูดสั่งพูดคำหยาบเป็นอยู่แล้วแหละนะก็
อืม
พูดจากสภาพแวดล้อมแต่ว่า
ค่ะ
ไอ้เมื่อตอนนี้คือยังเด็กอยู่ก็แยกแยะไม่ได้ก็ก็อย่าพึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออยังก็ไม่ควรจะไปใส่ คำหยาบให้เด็กมันรับรู้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็คิดว่าผู้ปกครองเองก็เป็นปัจจัยเสริมเนาะในการที่จะ
ค่ะ
พาเด็กไปเห็นบอกว่าบางคนก็
จริงจริง
สองขวบกำลังเอ่ออะไรนะดูดนมด้วยซ้ำไป
<laughs> ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่แบบเออประหลาดมากอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ประหลาดจริงๆเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมากจริงๆแล้วก็
เออ
มีอีกนะคะแบบเด็กเล็กมากแต่มีเด็กไม่เล็กมากแบบว่าน่าจะอยู่ประมาณสักแบบ
อ่าอ่า
อ่าน่าจะห้าขวบอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปดูคอนเสิร์ตเพิ่งเห็นล่าสุดเนี่ยมีมีแบบว่ายื่นเงินน่ะทิปนักร้องด้วย
อ่าอ่า ใช่ ใช่ทิปน้ำร้องแล้วก็เอออีกอันหนึ่งก็คือพวกเด็กโตหน่อยที่เขาเล่นกลองได้หรืออะไรได้เนี่ยเราเห็น
อ่าอ่า
เด็กผู้หญิงที่ติดเล่นกลองเลยนะซึ่งเล่นกลองชุดเนี่ยนะซึ่งผมเห็นว่าเออ
ค่ะ อืม
อันนี้มันก็ เออแหมเว้ย อยากจะพูดว่ามันก็สะท้อนให้เห็นนะว่า ไอ้เพลงอย่างเงี้ยหรือว่าไอ้ไอ้การเล่นดนตรีแบบนี้เนี่ยเออมันอยู่ที่ชนชั้นกลางเหมือนกันเนาะกบสงสงสัยเหมือนกันว่าเออไอเด็กที่มันมันฮิตกันอยู่เนี่ยนะมันมันมีเด็กต่างจังหวัดขนาดไหนเด็กต่างจังหวัดที่แบบ
ค่ะ อ่า
เด็กดอยเด็กแบบ
ค่ะ
บ้านนอกขอทีขออนุญาตใช้คำนี้ขออนุญาตใช้คำนี้
อ๋อ อืมอืม
เด็ก เด็กไทยปืนเที่ยงเลยอะจะมีไหมเขาจะได้ยินไหมเขาจะเขาจะ
ค่ะ เออ
ตื่นเต้นหรือเขาอาจจะยืนมองด้วยความงงๆหรือ
เออเป็นอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย เออทำอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม
ผมคิดว่าอันนี้น่าจะถูกจริตกับเด็ก เด็กอนุเด็กเด็กชนชั้นกลางในเมือง
ค่ะค่ะ
อืมเด็กชนชั้นกลางในเมืองเพราะว่า
อืม
เพราะว่าอะไรอะไอ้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 วัฒนธรรมของการ ดูคอนเสิร์ตวัฒนธรรมของการร้องแหกปากร้องกันอยู่แบบ
อ๋อใช่
แอบเถียงกันอย่างนี้เนี่ย
ใช่
เออโดยแบบกล้าแสดงออกเนี่ยผมคิดว่าเป็นเด็กชนชั้นกลางในเมืองมากกว่าเนาะ
ค่ะ อืม โอ้
โอเค
ค่ะ
คราวนี้มาอีกประเด็นหนึ่งที่กบไปที่อย่างนี้เผอิญเผอิญ
ค่ะ
ไอ้เพจห้องสมุดขอขออ้างอิงนิดนึงห้องสมุดคุณพระช่วยเนี่ยน้องเขาน้องแอดมินเขาก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เอออยากให้ช่วยเขียนถึงไอ้
อ่า
แบดบอยไอ้ไอ้ทรงอย่างแบดเนี่ย
ค่ะ
โดยให้โยงไปที่ตัวละครวรรณคดีไทย
โอ
นะเขาก็ระบุมาเลย
้ ค่ะ
หนุมานขุนแผนบุเรงนอง
อืมอืม
พระไตรปิฎกอีเหนาพระลอเขาบอกตัวละตัวละครเหล่านี้
ค่ะ
เขาฟันธงเลยว่าเป็นแบบ
เป็นแบดบอยไหม
ตัวแบดเออแล้วก็
อืม
ทำให้ผู้หญิงแซดอย่างบ่อยผมก็เลยเอ๊ะ
อ๋อ
แซดอย่างบ่อยนี่จริงๆในเพลงมันคือตัวผู้ชายนะ
นั่นน่ะสิ
คือเขาบอกว่า เออผู้ชายเขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นแบดบอยก็เลยต้องแซด
ใช่เขาเลยต้องแซดเออเพราะว่าผู้หญิงมักจะไปกับกู๊ดบอยอืม
อยู่เขา ไม่เออ ไม่ ไปกับเออกู๊ดบอยใช่ไหมแต่ว่าแกอ่ะเขาเขาก็ตีความว่า
ค่ะ
เออตัวละครในวรรณคดีไทยชุดเนี้ย
ค่ะค่ะ
เออเป็นพวกแบบแบดบอยที่ที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเออแซดแซดเออเศร้า
อืม
เศร้าใจบ่อยๆเป็นปัดทองหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม อืม
บุษบาเอออะไรเอ่ย
ขุนแผนนี่แบบว่าน่าจะน่าจะชัดเจนนะคะขุนแผนพระอภัยมณีนี่น่าจะชัดเจน
น่าจะ ทีนี้ ใช่แล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยเอออยากรณรงค์ว่าที่ให้กบเขียนเนี่ยอยากรณรงค์ว่าไอ้นิสัยที่มันเป็นแบดบอยแบบแบบวันนี้
ค่ะ
มันน่ารังเกียจมันสร้างค่านิยมผิดื
อ มอืม
ต่อให้เกิด กลัวกบก็นิ่งไปแป๊บหนึ่งกบก็แบบเอ๊ะ
ค่ะ
มันมันคนละเฟรมว่าแบบว่าก็
อ่าอ่า
ก็เลยได้ได้ทีก็เออชวนคุยวันนี้ว่า
ค่ะ
อืม มันฟังดูดีนะที่ ที่พยายามจะเชื่อมโยงเอ่ออะไรปรากฏการณ์ใหม่ๆเข้ากับ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏการณ์ปัจจุบัน
วรรณคดีเออ
เอาเอาเข้าไปเอ่อ เอ่ออะไรนะสนทนาปะทะสังสรรค์ในคดีเนี่ยแต่กบคิดว่ามันมีอยู่อันหนึ่งที่ต้องฉุกใจคิดกบบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยทำไมไปตีความว่าตัวละครเซตนี้เป็นผู้ชายแบบแบดบอยนะ
อืม อ่า
แล้วก็บอกว่าไอ้นิสัยความเป็นเจ้าชู้เนี่ยความเจ้าชู้
ค่ะ ค่ะ
ของตัวละครพวกนี้เนี่ย มันมันสร้างค่านิยมผิดๆนะ
ค่ะ
เออกบคิดว่าเขากำลังใช้ ทัศนคติ
บริบท
บานเนี่ยไปตัดสิน
อืม บริบทด้วย
ใช่ไปตัดสินบริบทอดีตนะ
ค่ะค่ะ
คือกบคิดว่า วรรณคดีแหมไว้ก็ขอ defend ขอ defend ในฐานะตัวเองเหมือนกันเนาะว่าวรรณคดีมันลึกซึ้งกว่ากว่าที่จะเอาอะไรอ่ะ
ค่ะค่ะ อืม
กว่าที่จะเทียบหนึ่งต่อหนึ่งแบบเนี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ แล้วก็ เหมือนเหมือนกับว่าสมัยก่อนก็จะบอกเอาอีเหนาอีเหนามันเจ้าชู้ขนาดนี้โอ้เผาเมืองได้ขนาดเผาเมืองเพื่อเพื่อได้เพื่อพาลักพาตัวบุษบาเนี่ยนะ
อืม อ่า
เออแล้วยังจะเอามาสอนอีกยังจะเอามา
อืมอืม
แบบอย่างตัวละให้ให้เด็กๆเยาวชนอีก ผมคิดว่าการพูดแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เออหมายมันเป็นมันเป็นแนวทางของพวกแนวทางวิจารณ์แบบพวกศีลธรรมพวก moral
อ่าอ่า
moral critic อะซึ่งซึ่งผมคิดว่ามัน
ค่ะ
ไม่แฟร์ไม่แฟร์กับวรรณคดี
อืมอืมค่ะ
ว่าตัวละครเหล่านี้มันมีเหตุผลในการ ทำ อะไรก็แล้ว
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในเรื่องเนาะ
ค่ะ อ่า
เออ จริงอยู่ว่าขุนแผนอีเนาพระลออาจอาจจะ
อืม
ผู้หญิงเยอะแต่นั่นก็
ค่ะ
ค่านิยมของของคนรุ่นหนึ่งเนาะที่เขาเขาต้องแสดงอำนาจนะแสดง
ค่ะ อืม
ในความเป็นชายนะคือเรายอมรับแหละว่ามันเป็นสังคมผู้ชายเป็นใหญ่เนาะพวกเฟมินิสต์ปัจจัยนิดหน่อยว่าเออว่าแบบเนี้ยผู้ชายเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่า
ก็ก็มีเมียเยอะมีผู้หญิงเยอะ
ค่ะค่ะ
ก็ยิ่งแสดงอะไรนะ ความ
อืมอืม
น่า ต่างอะไรเงี้ยใช่ไหมก็คิดว่าจะต้องอธิบาย
โอ้อา อาจารย์กบชี้ให้อาจารย์กบชี้ให้ให้เห็นประเด็นที่แบบชัดเจนมากจริงๆครับคือว่าอยากจะบอกว่าตอนนี้ที่เราเห็นข้อความในในโซเชียลมีเดียทั้งหลายเห็นข้อความที่เขาเถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยอุ้ยมองว่าอย่างนี้ค่ะว่าเหมือนเราเอา
นี้ อืม อืม
ทัศนคติของเราในปัจจุบันนี้บริบทของสังคมในปัจจุบันนี้ไปตัดสินแต่ละเรื่องทุกเรื่องคือมองในมุมแค่มุมของตัวเราในวันนี้แล้วก็เอาไปตัดสินอย่างเนี้ยอย่างอย่าง
อืมอืม อืม
กรณีเนี้ยอาจารย์กบชี้ให้เห็นชัดเจนมากคือเอาประเด็นที่สมมติว่าเราอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยปัจจุบันเราไม่ได้มีสังคมแบบสมัยก่อนผู้ชายโบราณเขามีเขามีเอ่อ
อันนี้เนี่ยอืม อืม ใช่
เขาเรียกอะไรดีอ่ะมีมีสถานะแบบนั้นในในในสมัยโบราณเนาะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครมันก็สะท้อนของ
ใช่ใช่ใช่
ความนิค่านิยม หรือว่าสะท้อนสถานะของชายและหญิงในในสมัยนั้นในยุคนั้นมันก็ออกมาเป็นแบบนั้นนะคะเราจะเอาเรื่องของเราในวันนี้ไปตัดสินเรื่องในวันนั้นเนี่ยมันไม่ถูกนะคะอาจารย์เนาะ
เออมันมันมันไม่แฟร์พี่มันมัน
ค่ะ
ไม่ยุติธรรมอ่ะคราวนี้
อืมอืม
ก็ ประเด็นหนึ่งก็คือกบกบคิดว่าน้องเขาเข้าใจคำว่า bad boy ว่า bad boy คือเจ้าชู้คนเจ้าชู้ผมว่าไม่ใช่อ่ะ bad boy ปัจจุบันเนี่ยมันหมายถึงคนที่มัน against กับวัฒนธรรมอ่ะ เออ
ค่ะ
แค่กับคนทั่วไปจะขวางโลก against the law ทั้งหมดอ่ะเนาะคือ
อืม
คือขวางโลกอ่ะไม่สนใจกรอบกฎเกณฑ์แต่งตัวเซอร์
อ่าอ่า
รูปลักษณ์น้องก็จะเซอร์เซอร์
<laughs> ค่ะ
อาจอาจจะไม่ต้องแต่งตัวฮิปปี้ก็ได้เนาะแต่ว่าเราเราจะเจอคนแบบเนี้ยที่คือคนแบบว่า
อืม
ฉันไม่เอาอะไรทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือคือมันก็มีคนแบบนี้จริงๆอะนะแต่ว่าโดยลึกๆแล้วคนพวกนี้อาจจะ bad boy รูปลักษณ์อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือว่า
อ่า
เอ่อ วูบแรกเนี่ยเขาอาจจะปฏิเสธทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราหาจุดบางอย่างที่เข้าถึงเขาได้อะไรเงี้ยเนาะอย่าง
ค่ะ
กบกบขอยกตัวอย่างคนหนึ่งเป็นเป็นอาจารย์รุ่นรุ่นน้องอันนั้นรุ่นใหม่ตอนกบเป็นคณบดีที่เอ่อมนุษย์คณะมนุษย์หอการค้าเนี่ย
ค่ะ
ก็มีมีน้องคนหนึ่งเข้ามาเป็นอาจารย์สายปรัชญา
ค่ะ
แหมพี่อุ้ยสายปรัชญาจะเป็นยังไงล่ะจะทางคิดนักคิดใช่ไหมเออมาเลยเธอมาเลยเธอแต่งตัวเซอร์มากแล้วเธอก็จะแบบ
<chuckles> ค่ะ
แต่งตัวแบบว่าไม่ได้เป็นอาจารย์เนี่ยไม่ได้ลุคอาจารย์เลยแต่จะเป็นแบบใส่รองเท้าแตะ
อืม
ใส่รองเท้าแตะอ้าวเธอรองเท้าแตะนี่คีบเลยนะรองเท้าคีบเลยนะ
ค่ะ
เออเธอมาแล้วเธอก็ ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นใครเขาก็รู้ว่ามีคนพูดถึงเขาเออในทางไม่ดีอะไรเงี้ย
อา
เออเขาก็ไม่เฉยๆเขามีคนมาพูดกับว่าเธอไม่เตือนเขาเหรอใช่ไหมอ้าว เธอใจฉันซื้อรองเท้าใหม่ให้เขาเลยไหมล่ะ ก็
<chuckles>
ก็ก็เขาเป็นอย่างเงี้ยแต่เขา
อืม
ได้ไหมอ่ะเขาสอนได้ไหมอ่ะเขาก็
อืม ค่ะ
เขาก็เป็นคนที่ เอ่อสอนหนังสือดีด้วยดีมากด้วยคือ
อ๋อ
สอนให้เด็กคิดเพราะว่า คนเรียนปรัชญามาเพราะฉะนั้นเขาเขาก็เป็นคนที่ค่อนไปทางนักคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะกระตุ้นเด็กอืมให้ให้คิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้
ค่ะ อืม
มีมี case study นั่นนู่นนี่แต่เองเขาก็ต้องเผชิญกับเด็กที่ไม่เข้าแก๊ปกับเขา
ค่ะ เออ
ที่เออแล้วก็จะมีเด็กบางคนหลายอีกหลายคนที่ไม่เข้าแก๊ปกับเขาว่า
ค่ะ
พูดอะไรอาจารย์พูดอะไร ซึ่งเขาก็มา
<chuckles>
บ่นให้กบฟังกบก็บอกว่า
อืม
เราก็เรียนรู้กันเนาะเขาบอกว่ากบก็บอก
ค่ะ
แหมเว้ยเราก็ เราก็ผ่านมาอะไรมาเยอะแล้วก็บอก เออก็ต่างคนต่างเรียนรู้กันแหละนะแล้วจะคาด
อืม ๆ
ว่าเด็ก เด็กเขาจะเข้าใจเราทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หรอกนะ
ค่ะ
เออเราเองเราก็อาจจะต้องปรับตัวบ้างเนาะ เออก็
อืม
ก็ก็คงรู้ใช่ไหมล่ะเดินเข้ามาเนี่ยก็มีคน นินทาเธอเยอะมากอย่างนะก็ก็หัวเราะเธอบอกว่า
<chuckles> ค่ะ
เอออันนี้พี่ก็ไม่ว่าอะไรนะก็อยู่ที่เธอละกันเดี๋ยววันหนึ่ง
อืม
เดี๋ยววันหนึ่งเธอเธอเธอโตขึ้นแบบนี้เธอเจออะไรเยอะกว่านี้เดี๋ยวเธอจะปรับตัวเธอเองเธอเชื่อฉันสิอะไรทุกวันนี้เธอก็ตัวจริงๆพี่ผ่านมาสิบปีนะเธอก็ยอมเธอก็ยอมกฎเกณฑ์อะไรพอสมควรละ
อื มอืม ค่ะ อา
แล้วก็ ยอมใส่รองเท้าหุ้มส้นและนี่อย่างเงี้ย
อืม
ก็คือแหมไว้คนมันแบบ แบดบอยเนี่ยมันคนที่เป็นแบดบอยจริงๆนะเรา เออคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยต้องเข้าใจนะคือถ้าอยากจะให้องค์กรมันอยู่ได้เนี่ย
อ้อ
องค์กรหนึ่งเราเราอาจจะต้องการคนแบบนี้เหมือนกันที่
ค่ะ
แบดบอยที่มันมี against กับความคิดนู่นความคิดนี้แล้วเขาเขากล้าแสดงออกเขาพูดอะไรออกมาเนี่ยเฮ้ยถ้าเรารับ
อืมแต่เขาก็มีความคิดอะไรอย่างงี้ไงอืม
นะ ใช่ คือคือไม่ใช่แบดบอยประเภท
อา
อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
<chuckles> เออ ๆใช่
เออ เออฉันล้มเธอหมดทุกอย่างแต่ถ้ามีเหตุผลอะไรเนี่ยที่
อืม อืมใช่ค่ะ
ที่รับฟังได้เขาก็โอเคอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าคำว่า
เออ
bad boy ตรงนี้เนี่ยจริงๆในเพลงอ่ะไม่ได้ไม่ได้ declare นะว่า bad boy เป็นยังไงนะ
อาใช่ใช่
แต่ในเพลงมีอยู่คำเดียวเท่านั้นว่าฉันไม่เจ้าชู้เห็นไหมว่า bad boy จริงๆอ่ะไม่ได้เจ้าชู้นะ
อืม
เขาเขาอยากได้ผู้หญิงนะ
<laughs> เฉพาะเพลงนี้เปล่าอาจารย์
เขาอยากมีแฟนนะอืม
เออ
อืม
แต่วิเห็นด้วยอันหนึ่งนะคะว่าว่าในเพลงเนี้ยเป็นถึงจะเป็นเพลงร็อกก็โชคดีอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีเนื้อหาในแง่ที่แบบว่าไม่ดีไม่มีคำหยาบไม่มีอะไรเงี้ยอันเนี้ยอุ้ยก็ยังยังรู้สึกว่าแบบรู้สึกดีกับเพลงนี้นะคะแล้วก็ตอนที่ได้เห็นได้เห็นศิลปินเขาเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็วิธีการที่เขาสื่อสารกับเด็กๆเล็กๆเงี้ย
ก็ก็ อืม อืม อ่าใช่ อ่าอ่า
เออเขาแบบเขามีท่าทีอีกแบบหนึ่งคือคือคิดว่าถ้าเขาไปเล่นปล่อยเขาเล่น
อืม
ไปเลยหรือว่าเพลงนี้ไปโด่งดังในแบบวัยรุ่นจริงๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เขาอาจจะไม่ได้มีทีท่าแบบนี้ก็ได้ไม่ได้มีคำพูดแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ก็เลยคิดว่าเออแล้วก็มีมีครูบางคนน่ะนะคะเขาบอกว่าเอาไปเปิดในเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกอะไปเปิดในโรงเรียนเพื่อที่จะให้เด็กๆได้ทำกิจกรรม
ใช่
แล้วเขาก็บอกว่าก็ถือโอกาสไปเลยค่ะพี่ในการในการที่จะแบบสอนภาษาว่า
อืมอืม อืมอืม
bad boy เนี่ยมันแปลว่าอะไร sad แปลว่าอะไร <laughs> ถือถือโอกาสสอนภาษาอังกฤษไปด้วยในตัวอะไรเงี้ยเอออุ้ยก็ว่า
อืม อืมอืม
มันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ดีเหมือนกันนะคะสำหรับเพลงนี้
อืมอืม อืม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  ใช่ใช่ผมเลยคิดว่าเออมันก็เป็นปรากฏการณ์ เล็กๆนะที่โผล่ขึ้นมาเนาะใน
ค่ะ
วันเด็กด้วยนะเดี๋ยวจะมีวันเด็กว่า
ค่ะใช่ใช่
ว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นสกูปเห็น
โอ้เราคงได้
นะ
<laughs> เราคงได้ยินเพลงนี้ทั้งวัน
อีเวนต์ นะก็มีคนมีคนแซวบอกว่าปีนี้เด็กก็คงไม่ต้องไปรถถังแล้วมั้งหรือไปนั่งเก้าอี้นายกนะมามามาเจอนี่แหละวงนี้แหละนะ
อื มอืม
ก็ดีไปอย่างก็ก็ก็กบก็คิดว่าเขาก็เขาก็ทำศิลปินเขาก็ปรับตัวอย่างที่บอกแล้วก็ทำตัวแบบ เอ่อจะบอกว่าอะไรดีที่ที่เขามีมีคำขวัญวันเด็กเนาะคือคิดว่าคำขวัญวันเด็กเขาอะชัดเจนนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็ชัดเจนนะคิดอย่างสร้างสรรค์เนี่ยแล้วก็เขาก็อธิบายเนาะแล้วก็เอ่ออะไรนะแล้วก็ซื่อตรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
ผมคิดว่าเขาเขาก็รับผิดชอบสังคมนะผมก็
ค่ะค่ะ
นะเออใช่ใช่ก็แต่คราวนี้แต่คราวนี้กบสงสัยว่าแล้วเพลงอื่นๆล่ะเด็กเพลงของวงเธอถึงเด็กเด็กไม่น่าจะฟังได้มันจะทำไงวะอะไรอย่างเงี้ยร้องอยู่เพลงเดียวหรือเปล่า
<chuckles> โอ้ ค่ะ
อันนี้ก็ก็รอดูกันต่อไป
คือตอน คือเวลาที่เล่นคอนเสิร์ตเขาก็คงร้องเพลงอื่นด้วยอะค่ะแต่ว่าคืออย่างที่ที่อาจารย์บอกแหละว่าเด็กๆอะเขาก็ไม่ได้สนใจไงคือเขาเขาไม่ได้สนใจว่าเพลงอื่นมันเป็นยังไงวงนี้จะเล่นเพลงอะไรคือเขารอฟังเพลงเนี้ย
ใช่ เออ เออ รอฟังเพลงนี้ได้ก็เป็นไปได้ก็แต่ก็คิดว่าปรากฏการณ์แบบนี้เดี๋ยวมันมาแล้วก็ไปแหละนะแต่
<chuckles> เพลงเดียว ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันมันเราก็เป็นเป็นอะไรนะบันทึกสังคมเออหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งนะเป็น
ค่ะ อ่าใช่ใช่
บันทึกหน้าหนึ่งของสังคมที่ที่น่ารักละกันอ่ะบอกใช้คำนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ มีอะไรดีๆนะน่าชื่นใจเลยก็ก็นะในวันที่โอ๊ยเต็มไปด้วย สื่อเต็ม
โอ้โอ้
กาบบ้าบออะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
<laughs> ข่าวอะไรก็ไม่รู้นะ
จริงจริงมันก็กลายเป็นข่าวน่ารักนะคะอาจารย์
เออก็ก็ชื่นชมกันไปเนาะอ่ะ
ค่ะก็มีมีมีจริงๆแล้วพอพูดถึงเพลงนี้อุ้ยมีเรื่องที่จะแชร์ประสบการณ์ด้วยอาจารย์คะตอนที่อุ้ยออกอัลบั้มแรกเนี่ยเพลงที่เป็นชื่ออัลบั้มด้วยชื่อเพลงรุ้งอ้วนคุณ
ก็ อืมอืม
อาจารย์กบ
อ๋อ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 ใช่ใช่กบจำได้
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่จิกประภาสชนสรานนท์เนี่ยแต่งเพลงคำว่ารุ้งอ้วนเนี่ยไม่ได้เป็นเพลงเด็กเลยนะคะ
อ่าอ่า
เพลงเนี่ยค่อนข้างเป็นปรัชญาด้วยซ้ำเพราะว่าคือเพลงเนี่ยพูดถึงแบบว่าตอนเราเด็กอะเราก็มองทุกอย่างมีชีวิตหมดเลยไหมคะเห็นลุงแบบตัวอ้วน
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยพูดคุยกับเราได้แต่พอเราโตขึ้นมาเนี่ยเราเริ่มรับรู้ความจริงเราเริ่มมี คือเราคิดเป็นวิทยาศาสตร์เรามีเหตุมีผลเรามองไม่เห็นลุงแบบนั้นแล้วเราไม่เห็นลุงแบบมีชีวิตชีวาแบบแบบนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลงมันเป็นค่อนข้างเป็นปรัชญานิดนึงเนาะ
อ่า
แต่ก็เหมือนกันเลยค่ะอาจารย์กบคะ
ใช่ใช่
ดังในหมู่เด็กอนุบาลค่ะเพลงนี้แล้วก็ตอนนั้นใช่ค่ะตอนนั้นเนี่ยวิจำได้เลยว่าอุ้ยอ่ะถูกเชิญไปเล่นไปเล่นเอ่อเนี่ยค่ะไปร้องเพลงกับเด็กๆลงตามโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเยอะมาก
อ๋อจริงหรือเปล่า เออ เพลงเพลง
แล้วก็เขา
ชายพี่ชายที่แสนดีป่ะพี่
เพลงลุงอ้วนค่ะเพลงชื่อรุ้งอ้วนอาจารย์คะ
อ๋อเพลงรุ่งวันเพลงเออเออเออ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะมีการจัดประกวดกันระหว่างเด็กๆอนุบาลเนี่ยแต่พออาจารย์ถามว่าเอ๊ะเด็กอนุบาลสมัยนั้นมันมีไหมเนี่ยนึกขึ้นได้จำได้เลยว่า เด็กอนุบาลเนี่ยโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเขาก็จะจัดประกวดแบบให้เต้นเพลงนี้แข่งกันแล้วอุ้ยก็ไปเป็นกรรมการตัดสินว่าจะเลือกทีมไหนแล้วก็ไปแจกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำได้ว่าเออใช่ใช่ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเหมือนคุณครูอ่ะเขาก็เลือกเพลงเราในการที่เหมือนกับเด็กก็ชอบเพลงนี้เพราะว่าในมิวสิกวิดีโอมันเป็นลุงแบบ
อืม อืม อ่า
<laughs> มันมีลุงแล้วแบบมันเป็นตัวอ้วนๆกลมๆแล้วเป็นสีลุงอย่างเงี้ยเออเด็กคงชอบอะไรแบบนั้นมั้งคะแต่ไม่ได้เข้าใจนะว่าเพลงหมายความว่ายังไง
อ่าอ่าอ่า อ่าก็นั่นแหละนั่นแหละประมาณอย่างนั้นแหละเนาะก็เด็กอ่ะเด็กเล็กอ่ะมันจะ
ค่ะ ใช่ใช่
ที่ อืมอืมอืม ก็ก็วันนี้ก็ อ่ะก็เป็น เรื่องดีๆนะที่เกิดก่อนวันเด็กแล้วก็คงอ่ะอย่างน้อยวันเด็กปีหนึ่งก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปีนี้ก็เด็กก็ไม่ต้องไปปีนรถถังนะไป ซึ่งซึ่งเราก็บ่นกันตลอดนะว่าปลูกฝังไอ้ค่านิยมเรื่อง
<laughs> โอ
เรื่องสงครามเรื่องอะไรให้เด็ก
้ อ่าค่ะ
แทนเนาะอ่ะอย่างน้อยก็มาเอ่อมาแบดบอยเขย่าหัวกันไป
<laughs> ค่ะ
ดีอ่ะ โอเคแต่พี่
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับครับสวัสดีครับพี่ครับ
สว สวัสดีค่ะ